เมนูเพื่อสุขภาพวันนี้นะคะ เราจะมาสลัดความอ้วนให้เพื่อนๆที่กำลังควบคุมน้ำหนักอยู่ ได้อร่อยแบบไม่ซ้ำรสแซ่บแน่นอนกับเมนูเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวน้ำสลัดค่ะ ขั้นแรกเรามาทำส่วนของเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวกันก่อนค่ะ โดยนำแผ่นก๋วยเตี๋ยวที่เราหั่นแบ่งไว้แล้วนะคะ วางผักสลัด แครอท แตงกวา ปูอัด และใบสะระแหน่ ม้วนให้เป็นแท่งกลมแล้วพักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำน้ำสลัดรสแซ่บกันค่ะ นำส่วนผสมของน้ำสลัด พริกขี้หนูสวน กระเทียม น้ำปลา น้ำมะนาว และน้ำตาลปี๊บ ใส่ลงในโถปั่น ปั่นด้วยความเร็วระดับที่ 2 จนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดี จากนั้นก็ให้จัดเสิร์ฟพร้อมเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวได้เลยค่ะ